ท่านผู้ชมฮะเราปิดท้ายเมื่อวานนี้ประชาสัมพันธ์ไปอาจารย์สุเมธตันติเวชกุลเมื่อวานนี้ท่านไปในงานซึ่งแถลงเตรียมบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะคุณกิติกาครับ
ใช่ค่ะ
ก็ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยที่บอกกับท่านผู้ชมเนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ
เดินทางไปกราบนมัสการสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า
ก็พบว่าสภาพของทางเท้าทั้งสองข้างทางเนี่ยก็คือดูลักษณะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะคะ
อืม
ควรแก่การปฏิสังขรณ์หรือบูรณะให้สภาพเนี่ยกลับมาดังเดิม ก็อย่างที่คุณสรยุทธ์บอกไปเมื่อวานนี้ค่ะได้รับอนุญาตครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเป็นครั้งที่สามนะคะ ครั้งแรกที่มีการบูรณะ สองพันสามร้อย ปีก่อนค่ะ ครั้งที่สองเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนครั้งนี้ ต้องบอกเป็นโชคดีของคนไทยที่ได้รับโอกาสในการเข้าไปบูรณะปฏิสังขรณ์สวนที่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม
แล้วก็สถานที่โดยรอบด้วยให้กลับมามีสภาพเหมือนแต่ก่อนค่ะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถด้วยนะคะ
ผมถ้ามีโอกาสนี่ฮะผมขึ้นให้ดูแล้วนะฮะกองทุนที่ประชาชนคนไทยจะมีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพ
ใช่ค่ะ
ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ลุมพินีวัน สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เป็นโอกาสสำคัญเขาไม่เคยให้ใครนะ
ใช่ค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สามที่เคยมีการบูรณะมาและเราได้รับโอกาสนั้นนะคะ
นะฮะ ใช่